โอ้ยคือว่าผู้อันท้าส่อนฮวกนี่ เอา แงว แงวแงวแงว พี่น้องว่ายอดเยี่ยมว่าพี่น้องว่า <laughs> สวัสดีครับพี่น้องครับอีสานสำมะปี๋มะลำมะลอยครับ <laughs> มื้อนี้มาพ้อพี่น้องอยู่กลางทุ่งมหาสารคามอีกแล้วครับผมมื้อนี้จะพาพี่น้องมาหาส่อนฮวกครับ ยามฝนตกฝนลิ้นมาน้ำหง อันให้หน้าน้ำหงแจหน้าครับเฮากับมาหาส่อนฮวกกันครับพี่น้อง ของกินตามฤดูกาลเอาไปมกเอาไปอ๋อแซ่บๆครับคุณครับ <laughs> คุณเธอกำลังปฏิบัติการอยู่พี่น้องส่อนฮวกอยู่ครับคุณนายอ้อยครับพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้ผมสิพาส่อนฮวกครับผม เป็นไง นี่ว่าเธอ เฮ้ยคือบ่น้อนี่
ตัวน้อยๆนึงอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ยขับบ่ได้จะเอาไปอย่างไร
ใส่เบิ่งดู
ตรงนี้
ใส่บ่
ตัวน้อยๆนึง
เก็บเล็กผสมหน่อยดูเธอนั่นนั่นนั่น
เออก็จะเป็นแค่
เอามา นี่พี่น้องลูกฮวกกบครับ เอ้ยตัวหนึงแล้วพี่น้อง
โอ้
เอาไปเอาไปเถอะเอาไปไป นี่ครับ มื้อนี้แม่ยายอ้อยระลึกความหลังครับ ตอนเป็นเด็กน้อยครับ <laughs> โอ้ยคือว่าบุอันท้าส่อนฮวกนี่ พี่น้องว่าคือว่าครับนี่
ปล่อยมันซะ
ปล่อยมันจังไหน
ตัวเดียวนึง
ไปหาไป มีหลองยังได้ไหม ได้บ่ได้บ่ ไหน เอา <laughs> พี่น้อง โอ้ย บ่ไหวบ่ไหว โอ้ให้แม่ยายอ้อยสอนบ่ได้เรื่องพี่น้องต้องผมครับ
โธ่ ทางบ่คือคัก บ่คือเศร้าเศร้าเศร้า เอามานี่เดี๋ยวก็ว่าปวดเอวอีก
บ่คือจังไดตามมา นี่เห็นบ่นี่
เอาไปปล่อยลงสระ
เอานี่มาเบิ่งนี่
นั่น
นั่น
นึง
โอ้พี่น้อง อันแมงงอดน้ำตอดไปกัดผมครับ นี่ ฮวกเขียดเนาะ
เขาเอาแต่ฮวกกบเขาบ่ได้เอาฮวกอันนั้น
นี่ก็ถามได้หลองเลยก็ล่ะ เอาลูกฮวกเขียดน้อยซะเนาะ
ฮวกเขียดโม้ ก็สิฮวกเขียดน้อยหยังล่ะ บ่เอาดอกฮวกเขียดโม้เอาแต่ฮวกกบ
ทายไปทายไป ไปแกง ไปกันนะครับพี่น้อง คุณนายขี่สงสารครับ นี่ครับผม เหนียวกับมีครับพี่น้อง เบิ่งให้ ย่ามเขาบีบก้นมันครับ แอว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 ไปไหนพี่น้อง <laughs> ย่ามบีบก้นมันครับ มือมันก็เงียบเงียบขึ้นครับผม ได้การครับพี่น้องได้การ ได้การครับ <laughs> แต่ก่อนผมก็ไปสอนฮวกที่ละครับพี่น้องตามย้ายไปครับ อุ้ย
เอาฮวกแบบนี้เขาบ่เอา น้ำก็ไหลเข้ารองเท้าคือเก่า ก็บ่หูดให้มันดีๆ
เสียอย่างเดียวครับพี่น้อง สอนฮวกนี่ครับ ปวดแอวครับ โอ้ย ได้ละ หายตัวอยู่ดิ แม่งข้าวสารกับนี่ครับ คุณนะ เป็นไงพี่น้อง เห็นไหมครับ
อุ้ยเขาบอกอันนี้เขาบ่เอาแล้วมันน่ะ
เอ้ย ไม่ใหญ่อ้อยนี่ครับเพิ่นว่าฮวกอันนี้เขาบ่เอาว่าซั่น จะเอาแต่ฮวกกบอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย ไปหากบด้วยไสมันจะเห็นว่าเป็นลูกฮวก นอกจากเสื้อ โอ้แนวก็มี ไปมากๆได้หลายแล้วคุณบอล ก็ออกครับ อู้หุ่นแล่นแตกสวด นี่นะครับพี่น้อง
แล้วรองเท้ากับแผลกระเทือกันนั่นอีก
อุ้ยได้การครับพี่น้อง ได้การครับ มาใส่มาใส่ นั่นแล่นอยู่นั่น เอา มือนี้ เบิ่งนะครับพี่น้องน้ำนะครับ เดี๋ยวสิลงไปสอนหมองนั่นน้ำครับ เดี๋ยวสิลงลุยหนีแล้วก็สิไปลุยหันครับว่าสิได้หลายปานใด เดี๋ยว ขออนุญาตส่อนฮวกไปก่อนนะครับพี่น้องเดี๋ยวได้เท่าใดแล้วได้หลายส่ำใดเขาจังมาสรุปกันบัดตอนหลังครับผมมื้อนี้รับรองมาได้กินหมกฮวกแซ่บๆแน่ครับพี่น้องแต่ว่าเอาไปฝากป้าแล้วครับได้กินเองครับพี่น้องได้การครับได้การมาครับลุยต่อครับผม อุ้ยพี่น้องครับ บาทนี่ บาทคำโฟมครับนี่ เสียอย่างเดียว ปวดแอวครับ <laughs> ส่อนฮวก มันได้ก้มครับผม <laughs> กับบ่ก้มก็สอนว่าได้ครับ มันเนี่ยได้ปวดแอวครับผม <laughs> จะกินของแซ่บก็ธรรมดาครับ จะกินของแซ่บก็ต้อง ลงทุนกันแน่ครับ โอ้ยได้การพี่น้อง ได้การกับแนวก็มีพี่น้องเอ้ย เอาเดี๋ยวสอนไปเรื่อยๆครับ น้ำไหล ผมว่า บ่เป็นตะมี่ครับ น้ำไหลมันสอนยากครับพี่น้อง อ่านครับ น้ำไหลครับบ่มีครับ อุ้ย บ่ได้กินดอกพี่น้องทางนี้ เดี๋ยวไปสอนแจนั่นครับ ของเก่าดีกว่า โอ้ สอนไปสอนมากันปวดแอวแล้วครับพี่น้อง <laughs> ได้อยู่ครับ เดี๋ยวเอามองนี้ก็จะขึ้นแล้วครับอันนี้ ปวดแอวครับผม เอา ไปละ เอามานี่ครับอีสานสำมะปี๋มาลำมะลอยครับ พาพี่น้อง มาปฏิบัติภารกิจกลางทุ่งมหาสารคามครับ <laughs> มาส่อนฮวกครับพี่น้อง เดี๋ยวเอาไปอ๋อใส่เฮ้ย อุ้ยนี่ครับ เหนียวครับ บ้งน้ำครับ พอได้แล้วครับพี่น้องปวดแอวแล้ว เดี๋ยวเอาขึ้นไปเบิ่งกันทั้งเทิงครับผมไปสรุปกันครับ นี่พี่น้อง เป็นไงครับ พี่น้องว่ายอดเยี่ยมว่าพี่น้องว่า <laughs> นี่ครับ แล้วแรงอยู่เด้พี่น้องครับ โอ้ได้การครับได้การ <laughs> นี่ครับ เฮ้ยเฮ้ยงูหัวกบผมที่เต้นออกครับพี่น้อง <laughs> มาพี่วันนี้ เอา เป็นไงครับพี่น้องแล้วแรงอยู่เด้ครับ มื้อนี้อีสานสำมะปี๋มาแล้วมาเลยครับพาพี่น้องส่อนฮวกครับผมเดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ครับเดี๋ยวไปเก็บผักอีตัวตัดเถาครับแล้วเข้าไปอ๋อใส่น้ำมันสมครับพี่น้องขอบคุณพี่ขอบคุณน้องอะไรครับสวัสดีครับ